จ้า
ฮัลโหล
ฮัลโหลใจเย็นๆโอ้โหสั่งปุ๊บมาปั๊บ คืออะไรวะเดี๋ยวออกมาก็แทนเปลว
กิโลเก้า
ไปเอาอะไร นี่จะไปงานนี่เนี่ย
ไปมาแล้ว
อ๋อ
เข้าบ้าน
ไปเข้าบ้าน เสร็จงานแล้วเสร็จภารกิจ
ครับ
อันนี้ออกนอกพื้นที่นี่อันนี้ออกข้างนอก
ครับ
ที่ไหนนี่ไปที่ไหนมา
ไปเดอะชาโต้
โอ้ดีได้เที่ยวหลายที่
ครับ
สบายเลย ไอ้ยี่สิบคนยิ้มยิ้มแล้ววะ ไม่ยิ้มก็ขำแล้ววะ120 คนได้ยิ้มยิ้มแล้วไม่ยิ้มก็ขำแล้ววะ สบายตัวแล้ว ไม่นับนะไปที่ได้เยอะกว่านั้น มันไม่แบ่งหลายเจ้า
คนละพันคนละพัน
ได้เยอะกว่านั้นอีกถ้าได้
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ก็ไม่อยู่ในเสาร์อาทิตย์
มาทางเดิม
อะไรเอ่ย
105กับ
โอเคเดี๋ยวดูสลิปดูสลิป
เนี่ย อืม
Sorry please
มันมีข้อความเข้าอยู่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันตามหาที่บ้านได้
อ๋อมีความเข้าใช่ไหม
วัด เอ้ยมันใช่ปัญหาไหมเดี๋ยวฉันหาไม่เจอนี่ฉันตามที่บ้านเลย135อยู่ทางนี้
เดี๋ยวไข่เลยเอาไข่มาแลก
เออ ไปแลกกับไข่เหรอจ๊ะ ตอนนี้ไม่สั่งเลยหลานไม่ค่อยได้ไปหาไม่มีคนกินยังไม่หมด
ครับ อ๋อ
ซื้อไปให้หลาน
มันไม่ค่อยแก้แต่มันแก่แก่ ห้องพี่ก็เหมือนกัน
เราจะไปแกะกินน้ำตาลยังไงเนี่ย จะไปแกะกินน้ำตาลยังไงเนี่ยให้น้ำตาลไปแบบ ครึ่งโลเลย เป็นก้อนๆ
แก้วมันละลายไว
แกะมันอะไรไว้เออเดี๋ยวได้เพิ่มทั้งนมทั้งน้ำตาลทั้งก็เต็มถุงไปแกะ
ใส่ถุงเหรอ
ใส่ถุง
ทำไปใส่ถุง
เออ
ได้เลย
จ้า จ้ะขอบคุณจ้า ค่ะ